สวัสดีมาพบก,กับพัทวีคลิปนี้พัทวีจะนำพาการใส่ขอบเจียให้กับเอกสารเพคบอ์เดใน์ใน r o s r o t o f t Office Word 2 0 1 9ซึ่งการใส่ขอบเอกสารก็จะเป็นจุดหนึ่งเหตุให้เอกสารเรามีชีสันมีความง่าเสศษเราจะใส่หนาปกหลังปกของเอกสารหรือใส่เป็นสัญลักษณ์ของขอบเจียเอาก็สามารถเห้ได้ คืนกับขามักว่างให้จังไดขอบแบบใดเจ้าใดขอบเนี่ยอะไรเขาก็สมัครเหตุใดปฏิบัติไดแบบเบียดเบี้ยกับทีขามักเลยเข้ามาหาุบนะครับติดตามเฮ็ดน้ำกันเลยปึ๊บหลังจากที่เข้าข้ามาแล้วเห็นหนังเอกาสารแบบนี้เข้าก็เข้ามาอยู่ทีดีไซน์เข้าขมาดีไซน์แล้วเข้าก็มาเข้าเพกบอร์เดอร์ติดเข้าปึ๊บหลังจากนั้นก็นจะมีขอบเอกาสารมาแบบนี้ อันนี้เป็นบอร์เดอร์หลังจากนั้นเขามาเขาอยู่ที่เพกบอร์เดอร์ปุ๊บมาเลือยขอบเอกสารที่เขาให้มาว่าเขาต้องการแบบไหนในข้อเอกสารนี้แล้วก็สมัครเรียบร้อยว่าเขาต้องการแบบไหนในกรณีครับต้องการแบบนี้ปุ๊บหลังจากรายละเอียเขาก็สามารถคลิกโอเคได้เลย ปุ๊บเขาก็จะขอบเจี๊ยบมากเลยพี่น้องขอบเอกสารเข้ามาเป็นพิธีกรณนนี้เขาต้องการปั๊บพี่เขาก็ติเข้ามาใหม่ในกรณีที่เขาต้องการตัดขอเจียเขาปุ๊บท็อปเขาเชียร์อะไรท็อปเขาเชเอา์อะไรแซ่ซานแซ่สองถึงกับทาปั๊บเอาในขนาดของเขาเบื่อทึ่งท็อปเบื่อทึ่งวัดทอมเบื่นบุ่มเขาเชียร์อะไร ตัวนี้แมันคือกับเข้ากำหนดอยู่ในเอกสารเข้าตัวจริงว่านาปกของเข้าใด้เบื้องลุมเบื้องทึง่งท่าไยเข้าก็ะสมาดปับ๊บเลยจ้ะให้มันเหมาะสมเบื้องเล็บสายไรคว้าแบบใดกรณีแบบนี้เข้ากับติดมือปุ๊บมาคลิกโอเคถามมันยังห่างโผลไปแย่เข้าก็ต้องเลยปับ๊บเขาเบอกท่านนี้ท่านนี้เข้าก็ต้องเลยปับย๊บเข้ามาอีกเอาเยเข้ามาอีก แล้วก็ตรตน,น,นี้นี้ยเนียขอติดเข้ามาเอมันก็มาสามารถตั้งปุ๊บเนาะก็ามาเขาออปชันตรงนี้มันก็มาตั้งเล็บเล็บอะไรเล็บมันก็ต้องเพิมเป็นลายไนี้ปุ๊บจิ๊กโอเคในน้มันยับเข้ามาปุ๊ ในกนณีเขาก็ต้องปั๊บปั๊บเข่าปั๊บเข่าตามความเหมาะสมต่อต่อเข่าตามความเหมาะสมนี่ก็เป็นการใส่เกี่ยวกับเพกบอร b เ r อร์หรือเขาต้องการจะเลือกสีเกี่ยวกับเจี๋ยเขาก็สามารถเลือกได้เพก color ตัวนี้มาจะเอาสีใดใช่ไหมสีนี้ปุ๊บมันก็จะได้หรือจะสีแดงปุ๊บเขาก็สามารถเลือกสีตามความเหมาะสมปุ๊บอ่าอย่างแรกสี อื่นถ้ากระไรสีอตันนี่นี่ญ่ใหญ่สีแบบเขียวอ,นอ,อ,นอย่อนหรือใหญ่ใหญ่สีทะเลปึ๊บกระไรสีเดียวกันนี่เป็นการเลือกสีเพกโคลเลอร์เราเอาประสมัดเดียวกนนันทำโฟมผสมเราทำโฟมผสมเป็นส่วนที่เขาใส่เพก บอ r d e r อรใส่เทดบอ r d e ดอร์แต่ก็ใส่เพดคอลเลกชันนี้ทางคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติตดตามเพื่อพบภาพคลิปข้อมูลดีๆจากพันธมิตรละพบก,กับพันธมิตรใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีส